วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องการคูณทศนิยมกับทศนิยมนะครับ ซึ่งแบบฝึกหัดก็จะอยู่ในหน้าที่ เจ็ดสิบหก และ เจ็ดสิบเจ็ด นะครับ ซึ่งหน้า เจ็ดสิบหก ก็จะมีแบบฝึกหัด หก ข้อนะครับ หน้า เจ็ดสิบเจ็ด ก็จะมี หก ข้อนะครับ ครูจะเฉลยเฉพาะข้อที่เป็นเลขคี่นะครับ ส่วนข้อที่เป็นเลขคู่ครูให้นักเรียนทำด้วยตัวเองนะครับ แบบฝึกหัดหน้าที่ เจ็ดสิบหก นะครับ ก็เป็นการแสดงวิธีหาผลคูณนะครับ ในหน้าที่ เจ็ดสิบหก นี้นะครับ ครูจะใช้วิธีการเปลี่ยนทศนิยมเป็นเศษส่วนแล้วค่อยคูณนะครับ ส่วนหน้าที่ เจ็ดสิบเจ็ด ครูจะใช้วิธีการคูณแนวตั้งนะครับ เรามาเริ่มทำข้อหนึ่งกันเลย ข้อแรกนะครับนักเรียน ศูนย์จุดหก คูณ สามจุดหนึ่ง นะครับ ก็คือเศษหกส่วนสิบนะครับ อย่างนี้ คูณกับ สามจุดหนึ่ง ก็คือ สามสิบเอ็ด ส่วนสิบ นะครับ หลังจากนั้นนักเรียนก็จับคูณกันนะครับ ตามปกตินะครับ ก็คูณกันตามปกติได้เลย หกคูณสามสิบเอ็ด ได้เท่าไหร่นะครับ อ่ะทดกันสักนิดนึงนะครับ หนึ่งร้อยแปดสิบหก ส่วน หนึ่งร้อย นะครับ พอเราได้ หนึ่งร้อยแปดสิบหก ส่วน หนึ่งร้อย นะครับ ออกมาเป็นคำตอบนะครับ เราก็ทำให้ หนึ่งร้อยแปดสิบหก ส่วน หนึ่งร้อย กลายเป็นทศนิยมนะครับ ส่วน หนึ่งร้อย ทศนิยมเป็นสองตำแหน่ง เพราะฉะนั้นคำตอบก็คือ หนึ่งจุดแปดหก อย่างนี้นะครับ ข้อต่อไปที่ครูจะเฉลยนะครับ คือข้อที่สามนะครับ ข้อที่สาม หนึ่งจุดสามเจ็ด คูณ ศูนย์จุดห้า นะครับ หนึ่งจุดสามเจ็ด นะครับ ก็คือ หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด ส่วน หนึ่งร้อย นะครับ คูณ ศูนย์จุดห้า นะครับ ศูนย์จุดห้า ก็คือเศษห้าส่วนสิบ อ่า หลังจากนั้นนะครับ เราก็จับคูณกันตามปกติครับนักเรียน อ่า เท่ากับนะครับ หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด คูณห้า อ่า ทดกันนิดนึง หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด คูณห้า นะครับ อ่า หกร้อยแปดสิบห้า นะครับ ส่วนนะครับ หนึ่งร้อย คูณสิบ ได้ หนึ่งพัน นะครับ หกร้อยแปดสิบห้า ส่วน หนึ่งพัน เราก็ทำให้มันเป็นทศนิยมนะครับ หนึ่งพัน ก็คือทศนิยมสามตำแหน่งนะครับ คำตอบก็ได้เป็น ศูนย์จุดหกแปดห้า อย่างนี้นะครับ เสร็จแล้วนะครับ ก็ตอบ ศูนย์จุดหกแปดห้า ได้เลยนะครับ อ่ะ ข้อต่อไปนะครับ ข้อที่ห้านะครับ ศูนย์จุดหกสอง คูณ ศูนย์จุดเจ็ด นะครับ ครูเขียนนะครับ ศูนย์จุดหกสอง คือ หกสิบสอง ส่วนร้อยนะครับ ศูนย์จุดเจ็ด นะครับ คือเศษเจ็ดส่วนสิบ นักเรียนก็จับคูณกันได้เลยครับ หกสิบสอง คูณเจ็ด ส่วนด้วย หนึ่งร้อย คูณสิบ นะครับ อ่านให้คูณกันเลย คำตอบที่เราได้นะครับ สี่ร้อยสามสิบสี่ ส่วน หนึ่งพัน กลายเป็น ศูนย์จุดสี่สามสี่ นะครับ ตอบ ศูนย์จุดสี่สามสี่ ได้เลยนะครับ อันนี้เป็นหน้าที่ เจ็ดสิบหก นะครับ ต่อไปเป็นหน้าที่ เจ็ดสิบเจ็ด นะครับ แบบฝึกหัดในหน้าที่ เจ็ดสิบเจ็ด เนี่ย ครูจะใช้วิธีการคูณแนวตั้งนะครับ เดี๋ยวลองไปดูกัน ข้อแรกนะครับ ศูนย์จุดเก้า คูณ หนึ่งจุดสอง อ่ะ ครูตั้งแบบนี้นะครับ หนึ่งจุดสอง นะครับ คูณ ศูนย์จุดเก้า อ่ะครูขอสลับที่กันนะ หลังจากนั้นนะครับ ก็เอา ศูนย์จุดเก้า คูณ หนึ่งจุดสอง เลยนะครับ แต่ทีนี้ครูมีเทคนิคนิดนึงครับนักเรียน ตรงนี้เราสามารถนะครับ เอา เก้า นะครับ คูณ สิบสอง ได้เลยนะครับ ถ้ามองแบบง่ายๆนะครับ เก้า คูณ สิบสอง แล้วตอบได้เลย ลองดูนะครับ เก้า สิบสอง เป็น หนึ่งร้อยแปด ใช่ไหม หนึ่งร้อยแปด นะครับ ส่วนจุดครับนักเรียน เมื่อแบบฝึกหัดที่แล้วเนี่ยครูบอกว่าเวลาคูณจุดต้องอยู่ตรงกันใช่ไหม แต่คราวนี้เป็นทศนิยมคูณกันนะครับ ทศนิยมคูณกับทศนิยมเนี่ย จุดจะไม่ได้อยู่ตรงกันกับคำตอบแล้วนะครับ จุดให้นักเรียนดูอย่างนี้ครับ ถ้าตัวตั้งเป็นทศนิยมหนึ่งตำแหน่งนะครับ อันนี้หนึ่งตำแหน่ง ตัวที่มาคูณเป็นหนึ่งตำแหน่งนะครับ ให้เราเอาหนึ่งตำแหน่งบวกหนึ่งตำแหน่งเท่ากับสองตำแหน่ง อย่างนี้นะครับ สองตำแหน่ง อ่ะ สองตำแหน่งนะครับ แปลว่าคำตอบที่ได้ต้องเป็นทศนิยมสองตำแหน่งนะครับ เพราะฉะนั้นพอนักเรียนคูณเสร็จเรียบร้อยนะครับ ให้นักเรียนดูนะครับ หนึ่งตำแหน่งบวกหนึ่งตำแหน่งเป็นสองตำแหน่ง ให้นักเรียนนับถอยหลังครับ หนึ่ง สอง แล้วเติมจุดนะครับ เพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบ หนึ่งจุดศูนย์แปด นะครับ หนึ่งจุดศูนย์แปด ไอ้ตรงนี้นักเรียนต้องดูดีๆนะครับ เพราะว่ามีคนทำผิดเยอะนะครับ เดี๋ยวไปดูข้อต่อไปกัน ข้อต่อไปนะครับ หน้า เจ็ดสิบเจ็ด ข้อที่สามนะครับ หกจุดหนึ่งสาม คูณ ศูนย์จุดสี่ นะครับ ครูก็ตั้งเลย หกจุดหนึ่งสาม คูณกับ ศูนย์จุดสี่ ไม่จำเป็นต้องตั้งจุดให้ตรงกันนะครับ นักเรียนตั้งแบบนี้ก็ได้นะครับ หลังจากนั้นนะครับนักเรียน นักเรียนก็เหมือนเอาสี่คูณกับหกร้อยสิบสามนะครับ ลองคูณดู สี่ สามเป็นสิบสองนะครับ ใส่สองทดหนึ่ง สี่ หนึ่งเป็นสี่บวกอีกหนึ่งเป็นห้านะครับ แล้วก็สี่ หก ยี่สิบสี่นะครับ หลังจากนั้นนะครับนักเรียนจุดนะครับ ตัวที่เป็นตัวตั้งนะครับ ตัวตั้งมีทศนิยมอยู่สองตำแหน่งนะครับ ตัวที่มาคูณนะครับ มีทศนิยมอยู่หนึ่งตำแหน่งครับ เอาสองบวกหนึ่งเท่ากับสามนะครับ คำตอบต้องเป็นทศนิยมสามตำแหน่งนะครับ เพราะฉะนั้นนักเรียนต้องนับนะครับ นับถอยหลังมาหนึ่ง สอง สาม แล้วเติมจุดนะครับ เอาอีกครั้งนะครับ นี่ตรงนี้สองตำแหน่ง ตรงนี้หนึ่งตำแหน่งนะครับ นับถอยหลังมาหนึ่ง สอง สาม แล้วเติมจุดนะครับ เพราะฉะนั้นข้อนี้ต้องตอบ สองจุดสี่ห้าสอง นะครับ ตอบ สองจุดสี่ห้าสอง นะ ข้อที่ห้าเนี่ย สิบจุดหกห้า คูณกับ สามจุดสอง นะครับ เราก็จับคูณกันได้เลยครับ เหมือนคิดง่ายๆนะครับ ถ้าเราคิดแบบไม่มองจุดนะครับ เหมือนเอา หนึ่งพันหกสิบห้า คูณ สามสิบสอง นะครับ คูณเลย สอง ห้า เป็นสิบนะครับ ใส่ศูนย์ทดหนึ่งตรงนี้นะครับ สอง หก เป็นสิบสอง บวกหนึ่งเป็นสิบสาม ทดหนึ่งนะครับ สอง ศูนย์ได้ศูนย์ชักหนึ่งลงมานะครับ แล้วก็สอง หนึ่งเป็นสอง ครูเติมศูนย์นะครับ ต่อมา สาม ห้า เป็นสิบห้า ใส่ห้า ทดหนึ่งนะครับ สาม หก สิบแปด เป็นสิบเก้า ใส่เก้า ทดหนึ่งนะครับ สาม ศูนย์ได้ศูนย์ชักหนึ่งลงมา แล้วก็สาม หนึ่งเป็นสาม ต่อมาตรงนี้ต้องบวกกัน อ่ะหลังจากนั้นนะครับครูก็บวกกันมาตามปกติครับศูนย์บวกศูนย์ สามบวกห้าเป็นแปดนะครับหนึ่งบวกเก้าเป็นสิบใส่ศูนย์ทดหนึ่งนะครับสองบวกหนึ่งบวกหนึ่งนะครับเป็นสี่แล้วก็ชักสามลงมานะครับหลังจากนั้นนะครับเหมือนเดิมนะครับตัวตั้งเป็นทศนิยมสองตำแหน่งนะครับตรงนี้มีสองตำแหน่งตรงนี้ตัวที่มาคูณมีหนึ่งตำแหน่งนะครับบวกกันเป็นสามตำแหน่งนะครับสามตำแหน่ง คำตอบต้องเป็นทศนิยมสามตำแหน่งนะครับเพราะฉะนั้นเรานับถอยหลังมาหนึ่ง สอง สามแล้วเติมจุด นะครับข้อนี้ตอบ สามสิบสี่จุดศูนย์แปดศูนย์ นะครับ เมื่อนักเรียนทำแบบฝึกหัดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับหลังจากที่ครูเฉลยไปครึ่งหนึ่งนักเรียนทำเองครึ่งหนึ่งนะครับเสร็จแล้วให้นักเรียนสแกน คิว อาร์ Code ตรงนี้หรือกดลิงก์ใต้ description ข้างล่างนะครับเพื่อส่งงานครูนะครับแล้วครูจะรอดูคำตอบนะครับว่านักเรียนจะถูกกี่ข้อนะครับขอให้ได้เต็มทุกคนไปแล้วสวัสดีครับ